โอ้ยก็นายกบอกแล้วเมื่อวานนี้ผมคุยกันก่อนแล้วนะ
สบายใจขึ้นไหมครับ
เขาสบายใจไม่มีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไร ก็ก็นายกบอกแล้วก็นายกบอกก็คุยกันแล้วนะ
จะเสนอชื่อเดียวหรือเสนอมากกว่าหนึ่งชื่อคะนายกนะคะ
ก็จบแล้ว เรื่องของผม
คำยืนยันส่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนหนึ่งในรายชื่อนายกรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้า อย่างน้อยก็ทำให้ความวุ่นวายภายในพรรคพลังประชารัฐยุติลงชั่วคราว แยกย้ายกันไปลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบอุทกภัยโชว์ผลงานรัฐบาลไม่ทิ้งประชาชน และสถานการณ์ก็ดูเหมือนจะเป็นใจให้พลเอกประวิตรต้องคืนถิ่นบูรพาพยัคฆ์เยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดสระแก้ว ขณะที่พลเอกประยุทธ์ไปนครศรีธรรมราชพื้นที่สสเคลื่อนไหวอารวาสก่อนหน้านี้ ที่ว่ากันว่าการคืนสี่กรมกระทรวงเกษตรกลับไปให้รองนายกจุรินทร์ดูแลเป็นปฏิบัติการหักดิบพลเอกประวิตรอีกรอบได้รับคำตอบว่าไม่มีปัญหา มีตำแหน่งประธานกรรมการจัดการที่ดินแห่งชาติและประธานคณะกรรมการน้ำแห่งชาติมีอำนาจมอบหมายคนทำงานได้ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งรัฐมนตรี ประกอบกับยังไม่มีปฏิกิริยาท่าทีใดๆจากร้อยเอกธรรมนัส ที่ยังก้มหน้าก้มตาจัดวางสรรพกำลังเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งครั้งต่อไปให้พรรคพลังประชารัฐ ตั้งแต่อภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งล่าสุดอาการของสามปส่อให้คิดไปว่า เกิดอาการไม่กินเส้นแตกคอกันแล้วเช่นนั้นหรือไม่มีคำถามว่าจะเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไร มีคำตอบตามมาเริ่มจากปฏิกิริยาขณะตรวจน้ำท่วมที่สมุทรปราการ พลเอกประยุทธ์เหมือนจะสั่งการให้ภาครัฐ รับฟังเสียงสสเป็นปัจจัยในการลงมือแก้ไขปัญหาให้ประชาชน สอดรับกับข้อเรียกร้องเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเปิดโอกาสให้สสมีผลงานอวดชาวบ้านบ้าง พลเอกประยุทธ์ผ่านบทพิสูจน์ล่าสุดเรื่องการโยกสลับตำแหน่งการกำกับดูแลกระทรวงเกษตรจนเป็นเหตุให้พรรคประชาธิปัตย์ไม่พอใจแต่สุดท้ายแม้ต้องกลืนน้ำลายก็ยังนำพารัฐนาวาลำนี้ไปต่อได้ ส่วนปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐบารมีของพี่ใหญ่ก็ยังแสดงให้เห็นว่ายังเอาอยู่ กลุ่มกวนที่พากันออกมาก่อกวนหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจเริ่มเงียบเสียงลงไปตามลำดับ เดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการเลือกตั้งนายกอบต.ถือเป็นภาคต่อของการสร้างฐานการเลือกตั้งครั้งหน้าที่ใครๆก็รู้กันว่า อยู่ในความดูแลของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และเป็นที่รู้กันว่าฝ่ายที่จะกำชัยชนะส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายที่สนับสนุนอำนาจรัฐหากประสบความสำเร็จก็จะถือเป็นฐานรากให้สส ทั้งหมดนี้ตอบสมมติฐานว่าสามปอแตกคอกันจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแสดงไปตามบทบาท แยกกันเดินร่วมกันตีเป็นไปตามทฤษฎีสมคบคิด